รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชอบชอบชอบแต่ไม่กล้าบอกรักรักแต่ไม่กล้าพอ รอรอให้เธอรู้เองมันคงจะนานเกินไป พูดคำง่ายๆสุดท้ายก็ลำบากยากยากเก็บไว้ข้างในปากคิดคิดคิดถึงมากอยากพูดแต่ว่าเกรงใจ ก็ตัวคนเดียวมันเปลี่ยวเกินไปก็อยากมีเธอมาอยู่ใกล้ๆจะบอกความจริงกับเธอยังไงให้รู้ จะต้องแอบเพ้อ อีกเท่าไร จะต้องแอบฝัน ไป แค่ไหน จะต้องแอบคิดไปสักเท่าไรจะมีทางไหนที่ฉันกล้าบอกบอกสิ่งที่คิดและเผยคำตอบว่ามีใครตรงนี้มันแอบชอบเธอ ก็ตัวคนเดียวมันเปลี่ยวเกินไปก็อยากมีเธอมาอยู่ใกล้ๆจะบอกความจริงกับเธอยังไงให้รู้ จะต้องแอบเพ้อ อีกเท่าไร จะต้องแอบฝัน ไป แค่ไหน จะต้องแอบคิดไปสักเท่าไรจะมีทางไหนที่ฉันกล้าบอกบอกสิ่งที่คิดและเผยคำตอบว่ามีใครตรงนี้มันแอบชอบเธอ
ฉันว่าฉันชอบเขาว่ะ
ชอบ
อืม
ชอบแบบชอบจริงๆเหรอ
ชอบแบบชอบอะ
หน้าตามันน่าทานก็จริงนะครับ แต่มันไม่อร่อยเลยอะผมว่าคุณเลิกรีวิวเค้กดีกว่า ถ้าความรู้คุณไม่มี
ฉันเลยมีเรื่องต้องบอกแก
เรื่องอะไร
เขามีกลิ่นแบบว่า ความเป็นเกย์อะแก
อย่าสิ
เอามา นี่ คุณ คุณ ไอ้ผู้ชายขี้เก๊ก ไม่มีมารยาท แถมยังปากเสียเหรอ
จูบแรกของฉัน
เขียนข้อความว่ารัก เขียนทุกวันให้เธอ
แกเป็นอะไรของแกฮะนางแอล
ฮะเปล่าฉันไม่ได้ไปจูบกับใครมาเลย
จูบ ฮะ จูบอะไร ใครจูบใคร
เออไม่มีอ่ะ
นี่ แกไปจูบกับใครมา แกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะนางแอล
ไม่มีเฮ้ย ฉันจะไปจูบกับใครได้เล่าไม่มี
แต่ตะเกีย แกเหม่อเม่อและท่าทางก็ดูแปลกๆฉันว่านะ แกต้องไปจูบกับใครมาแน่เลย บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นางแอล
บอกไปแล้วไงว่ามันมันไม่มี
มี
ไม่มี
คุณสันใช่ไหม
ไม่ใช่
นายใช่ไหมบุตรปากร้าย เอาแล้วเอาแล้วกลับมาก่อนกลับมาก่อน อร่อยดีอะ
คุณคิมคะ
ลิต้า คุณไม่ทำงานเหรอครับวันนี้
วันนี้ลิต้าไม่ทำงานค่ะ
ลิต้า นี่มันที่ทำงานนะ ทำแบบนี้ไม่ดีนะครับ
ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนะคะ หรือว่าคิมกลัวผู้หญิงคนอื่นจะมาเห็น
ไม่เอานะ นี่เราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะครับ
ลิต้าจะทำให้คิมกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับลิต้าให้ได้ค่ะ
ลิต้า เที่ยงพอดีเลย ไปหาอะไรทานกันดีกว่าเนาะ ไป ไป
นี่เดินเร็วๆหน่อยเดี๋ยวเค้กรสใหม่หมด
แก ก็ฉันบอกให้แกมาคนเดียวไงฉันจะอยู่ที่ร้านแกลากฉันมาทำไมเนี่ยปล่อยสิ
ก็ฉันอยากให้แกกินเค้กรสใหม่ด้วยกัน
ก็เค้กของแกเมื่อเช้ามันก็อร่อยดีแล้วว่าแกโอ้ยอะไรของแกเนี่ย
ฉันอยากให้แกเปรียบเทียบไงว่าไหนมันอร่อยกว่ากัน
โอ้ย
ประกวดร้องเพลง อ่ะ เดี๋ยวนะคะนี่น้องคนที่อ้างว่าเป็นแฟนคิมนี่ จะรีบไปไหนคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับผมว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันนะครับ
ไม่เข้าใจผิดหรอกค่ะไม่เชื่อลองถามเพื่อนของน้องดูสิคะ แต่ไม่เป็นไรนะพี่กับคิมเนี่ยไม่โกรธอะไรหรอกมองว่ามันเป็นเรื่องตลกมากกว่าค่ะ
เออแล้วพี่ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริงบ้างเหรอคะ
ไม่คิดค่ะ เพราะยังไงเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้วอะ
อืม งั้นพี่ลองถาม คิมแฟนพี่ดูนะคะ ว่าที่ จูบกับฉันเมื่อคืนน่ะ เป็นยังไงบ้าง
จูบ อะไรเนี่ย ทำไมฉันไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องไง
นี่นางแอลแกหยุดเลยนะอืม แอลหยุดเลยนี่แกไปแกไปจูบกับพ่อเทพบุตรปากร้ายนั่นมาจริงเหรอแกอะไรยังไงแกเล่าให้ฉันฟังซิยังไง
มันก็แค่อุบัติเหตุเปล่าวะฉันก็ไม่ได้อยากจะจูบหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แสดงว่าแกจูบจริงๆเหรอ เป็นไงอะแก ปากนุ่มไหมชอบปะ
นี่จะบ้าเหรอฮะดูหน้าฉันว่านี่ขยักขยงจะแย่แล้วนะ
เหรอคะ มันไส้
เอ้ย แม่ โทรมาทำไมตอนนี้วะเนี่ย สวัสดีค่ะแม่ ว่าไงคะ
นี่พรุ่งนี้ฉันจะขึ้นกรุงเทพไปหาแกนะ แต่งตัวสวยๆไว้รอเลยละกัน
เออแล้วทำไมต้องให้หนูแต่งตัวสวยๆด้วยอ่ะ
ไม่มีอะไร แม่แค่อยากไปทำอะไรอร่อยๆให้กิน
ทำอะไรอร่อยๆแล้วทำไมต้องแต่งตัวสวยด้วยอ่ะ ฮะแม่ หรือว่าแม่ แม่ แม่ฮัลโหลฮัลโหล แม่ โอ้ยแก
อะไรอะไรอะไร
เขาบอกว่าเขาจะขึ้นมากรุงเทพมาทำอาหารให้กิน แกแต่ว่าฉันว่ามันแปลกๆว่ะต้องมีเรื่องเซอร์ไพรส์ฉันแน่เลยอะ
กรณีแม่แกเนี่ยเอาจริงนะฉันก็ไม่รู้จะช่วยยังไงว่ะครั้งที่แล้วอ่ะฉันช่วยเป็นรุ่งโรจน์ให้แกไปแล้วแม่แกก็จับได้อ่ะฉันแล้ว จนปัญญาจริงแก
เฮ้ยขอให้แม่แค่มาทำกับข้าวให้กินจริงๆเหอะ เฮ้ย
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็
เกรงใจกันหน่อย
โอ๊ย
ใช่ไหมจ๊ะที่รัก
อะไรปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
บูบูปล่อยทำไมล่ะเพราะเราเป็นแฟนกันนี่
ปล่อยสิ